พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์อธิการบดี พระธรรมวชิรบัณฑิตที่ท่านมีนโยบาย เพื่อที่จะให้พื้นที่นี้เป็นลานธรรม ก็ติดตามรายการนี้มาตลอดได้ฟัง พระเถรานุเถระในส่วนผู้บริหารมหาจุฬา ที่ได้มาทำหน้าที่ ประกาศธรรมให้กับท่านทั้งหลายได้ น้อมนำไปปฏิบัติ ซึ่งเป็นธรรมะที่ผ่านการปฏิบัติดีแล้ว เป็นธรรมะที่ผ่านการเรียนรู้และพิสูจน์ทราบ ทางบท ธรรมคุณที่พูดถึงเรื่องของสวากขาโตภควตาธรรม ธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก นำลงไปสู่ การปฏิบัติด้วยตัวของเองโอปนยิโกน้อมไปสู่การปฏิบัติ เอหิปัสสิโก พิสูจน์ทราบธรรมะปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ธรรมะเหล่านี้นั้นเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตน จะเห็นว่า สิ่งที่เราเรียนรู้มาโดยตลอด ก็ตีคู่กันมาอย่างต่อเนื่องคือปริยัติกับปฏิบัติ เราเรียนรู้ปริยัติผ่านพระไตรปิฎกผ่านครูบาอาจารย์ เกิดแรงบันดาลใจใฝ่ปฏิบัติ ก็ลงไปสู่การปฏิบัติเหมือนท่านทั้งหลายที่ทำก็น้อมนำธรรมไปทำน้อมนำธรรมไปปฏิบัติ เพื่อพิสูจน์ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น เป็นดังที่พระองค์ได้ให้เราพิสูจน์ ฉะนั้นในบรรดาธรรมทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่น้อมนำลงสู่การปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ก็มักจะพูดว่าทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย ยังสามารถ เมนเทน เพื่อรักษาแรงบันดาลใจ ให้ท่านไปปฏิบัติได้เนี่ย เราต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติเท่านั้น ถ้าต่อให้ท่านเรียนมากมาย เรียนนู่นเรียนนี่ จากประสบการณ์ของผมอะ ผู้ที่ไปปฏิบัติธรรมกับผมที่มุยโตกรรมฐานกับหลวงพ่อสยาดอ ก็มีทั้งที่เป็นเจ้าคุณ ทั้งพระครูประโยคเก้า พระหนุ่มธรรมดาทั่วไป แต่หลายครั้งหลวงพ่อสยาดอท่านชื่นชม ไม่ได้ชื่นชมเจ้าคุณไม่ได้ชื่นชม พระครูหรือพระประโยคเก้า แต่ชื่นชมพระหนุ่ม ที่ตั้งใจปฏิบัติใส่ใจการปฏิบัติ อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าการปฏิบัตินี่มันต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติจึงจะเห็น ถ้าปฏิบัติแบบหยิบโยน เจอนู่นเจอนี่ขึ้นมาก็ไม่สู้ คำว่าไม่สู้คือไม่สู้กับกิเลสหรือสภาวะที่มันเข้ามากระทบ การปฏิบัติก็จะไม่มีความก้าวหน้า ในส่วนตัวผมเองแม้จะไปอยู่ระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็ถือว่า ได้เป็นอุปนิสัยที่นำมาปฏิบัติต่อ หลายครั้งก็แวะไปปฏิบัติที่ธรรมวิโรจนาราม ที่ครูบาอาจารย์พ่อสยาดอท่านสอบอารมณ์กรรมฐานนี้ ส่วนนิสิตที่กำลังตั้งเนื้อตั้งตัวอยู่ก็สามารถไปปฏิบัติที่ สถาบันวิปัสสนาธุระหรือไปปฏิบัติกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ ท่านอาจารย์พระครูประหลัดท่านอาจารย์พระประหลัดสรวิทย์ที่อยู่ที่มหาจุฬาอาสม ก็สามารถไปบ่มเพาะให้เกิดอุปนิสัย จนถึงวันหนึ่งที่เราคิดว่าเอาละพอตัวและพอสมควรและครูบาอาจารย์ก็การันตีเรา นั่นแหละจึงเป็นที่มาที่หลวงพ่อสยาดอท่านชอบทำก็ ไปอยู่ที่ธรรมวิโรจนารามก่อน สอบอารมณ์จนมั่นใจได้ว่า มีศักยภาพมีอินทรีย์ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่แข็งกล้าระดับหนึ่ง จึงให้ไปปฏิบัติต่อที่ มุยตะอูกรรมฐาน อันนี้ก็ท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ก็เช่นเดียวกัน มันก็สามารถที่จะใช้โอกาสนี้ในการ พัฒนาต่อเนื่องท่านอาจารย์พระครูศรีพัฒนาบัณฑิตอาจารย์ทองคำท่านก็ปฏิบัติ นะ ตั้งใจปฏิบัติถึงแม้จะเป็น ผู้บริหารของมหาจุฬาแต่สิ่งสำคัญก็ ท่านไม่ทิ้งเรื่องการปฏิบัติ อันนี้ก็ย้ำกับท่านทั้งหลายเอาไว้ว่า ในบรรดาธรรมทั้งหลายเนี่ย เราเรียนดีแล้วศึกษาดีแล้ว ก็ลงสู่การปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติเอาแต่ในส่วนวันนี้นั้นที่ ครูบาอาจารย์ได้นิมนต์มาพบปะท่าน ก็เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของ ในประเด็น ก็ อยู่อย่างไรให้ใจเป็นสุข อยู่อย่างไรให้ใจเป็นสุขนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเราอยู่ให้เป็นเนี่ยอยู่ให้เป็นปฏิบัติให้เป็นคือการอยู่เป็นเนี่ยมันสำคัญกับมันสัมพันธ์กับการปฏิบัติให้เป็น ปฏิบัติให้ถูกธรรม โดยเฉพาะ มหาสติปัฏฐาน ฉะนั้นข้อแรกผมอยากจะเรียนครูบาอาจารย์ว่าอยู่อย่างไรใจจึงเป็นสุข ก็อยู่อย่างมีสตินั่นแหละ อยู่อย่างมีสติ ไปไหนก็มีสติติดเนื้อติดตัวท่านไป ไปแล้วไปฉันภัตตาหาร นั่งรถไปเรียนหนังสือ เดิน จะนอนจะนั่ง อาบน้ำ จะโทรศัพท์จะประชุมจะอะไรก็ตามที ก็อยู่ให้มีสติให้สติเป็นตัวหล่อเลี้ยงท่าน ซึ่งเวลาเราพูดถึงสติเนี่ยก็มีสติแบบที่ท่านทำแบบ ที่เรียกว่าอิริยาบถย่อยของท่านนะ อิริยาบถย่อยของท่านเวลาท่านใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ท่านจะใช้ชีวิตใช้เวลามากกว่าอิริยาบถหลักด้วยซ้ำไป อิริยาบถหลักๆของท่านนั่นคือการยืนการเดินการนั่งการนอน อันนี้เป็นอิริยาบถหลักๆที่ท่าน ใช้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ เกิดความลึกซึ้งและต่อ แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่ของท่านในแต่ละวันจะหมดไปกับอิริยาบถย่อย ถ้าเราใช้เวลา กับอิริยาบถย่อย ซึ่งอาจจะกำหนดได้บ้างกำหนดไม่ได้บ้างก็ตามที แต่ถ้าเราพยายามที่จะใส่ใจ เวลาเลิกรู้ว่า คำว่ากำหนดก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาบริกรรมตลอดเช่นเดินหนอขับรถหนอนั่งหนอเห็นหนอได้ยินหนออาจจะไม่ต้องขนาดนั้นหรอก เป็นการกำหนดตัวสภาวะของท่านท่าน จะทำอะไรก็ตามให้ท่านระลึกรู้ ความเป็นไปของรูปนามของท่าน ก็คือดูกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละแต่ว่าเป็นการดูอิริยาบถย่อยของท่าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสะสมฟอสซิลของสติสมาธิปัญญา เพราะว่าถ้าสติไม่ทำงานก็อย่าหวังว่าสมาธิ มันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าสมาธิไม่เกิดก็อย่าหวังว่าปัญญามันจะเกิดตามมาเพราะว่า สารตั้งต้นที่สำคัญก็คือสติฉะนั้นการอยู่อย่างมีสติ เป็นบาทฐานที่สำคัญที่สุดเลยล่ะ เพราะว่าท่านขาดอะไรไม่ได้ ในการปฏิบัติไม่ว่าท่านจะปฏิบัติสำนักไหน ท่านจะสัมมาอรหังท่านจะพุทโธท่านจะรูปนามท่านจะ แม้กระทั่งการกำหนดแบบมหาสติปัฏฐานที่เราเรียกกันว่าพองยุบเนี่ยที่ประเทศไทยชอบเรียกกัน สิ่งเหล่านี้เนี่ย รากฐานสำคัญคือเรื่องของสติทั้งนั้น สติเป็นบาทฐานที่สำคัญ ซึ่งสติเนี่ยหมายถึง ความจำได้การระลึกได้ อันนี้แปลตามศัพท์ที่มาในบาลีนี่แหละที่มา จำได้และระลึกได้ คือระลึกได้ว่าตอนนี้ท่านกำลังฟัง ระลึกได้ว่าตอนนี้ท่านกำลังนั่ง ระลึกได้ว่าตอนนี้ท่านกำลังเดิน กำลังฉันกำลังอะไรก็ตามทีคือกำลังเมื่อไหร่ก็ตามกำลังนี่แหละ มันเป็น present continuous คือมันขณะที่กำลังทำอยู่ มันไม่ได้หมายถึงเฉพาะตัว ปัจจุบันในแง่ที่เป็นเรื่อง ที่ท่านนั่งตรงนั้นแต่ในขณะที่ท่าน movement อยู่ตลอดเวลา continuous เนี่ย คือ continuous หมายถึงความต่อเนื่องของมัน ความต่อเนื่องของอาการที่ท่านกำลัง ทำ กำลังคิดอะไรก็ตามที่กำลังทำอยู่ กำลังเดินกำลังนั่งกำลังกินกำลังนอนมัน ไม่ใช่กินอยู่เฉยๆจะกินเฉยๆไม่ได้มันต้องอยู่กำลังกำลังกำลัง แล้วก็ อย่าลืมนะครับผมเปรียบเทียบให้ท่านอย่าง เรือเนี่ยถ้าไม่มีน้ำเนี่ยมันก็ไปไม่ได้ ความเร็วของเรือต้องอาศัยกำลัง เอาน้ำเนี่ยมาปั่นเป็นพลังงาน เพื่อให้เรือเนี่ยแน่นอนมันมีน้ำมันมันต้องใช้น้ำมันก็จริง แต่ว่าเรือมันต้องอาศัยน้ำไม่มีน้ำเรือมันวิ่งได้ที่ไหนใช่ไหม ดังนั้นการปฏิบัติก็ต้องอาศัยตัวสตินี่แหละเป็นบาท ท่านที่เคยขึ้นเครื่องบินเนี่ยท่านจะสังเกตเครื่องบินเวลาเขาบินอยู่บน ฟ้าเนี่ยในขณะที่ take off ก็ตามในขณะที่ เครื่องบิน autopilot คือบินอยู่ เหนือเมฆประมาณ14 กิโลจากพื้นดินก็ตามเนี่ยเครื่องบินมันอาศัยอะไร แน่นอนท่านก็ต้องตอบว่าอาศัยน้ำมันใช่ไหมแต่ความจริงเนี่ยหนึ่งในน้ำมันน่ะ คือตัวลม เครื่องบินต้องอาศัยลมนะท่าน ไม่อาศัยลมเนี่ยเครื่องบินมันจะไปได้ยังไงมันมีน้ำมันเป็นตัวขับเคลื่อนก็จริงแต่ว่าตัวที่จะประคองเครื่องบินเนี่ย ตัวที่จะประคองเครื่องบินเอาไว้ มันคือตัวลม ฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านก็จะเห็นความจริงทันทีเลยว่าอ๋อถ้าไม่มีลมเนี่ยเครื่องบินมันไปไม่ได้ มันต้องอาศัยลม เป็นตัวก่อเกิด ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ปฏิบัติกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน นักปฏิบัติกรรมฐานทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะเห็นอาการเรื่องพวกนี้ว่า ในขณะที่ท่านเองกำลังปฏิบัติอยู่ท่านก็ต้องอาศัยสติเป็นตัว ในการปฏิบัติยิ่งมีสติอยู่ตลอดเวลาก็หมายความว่าสมาธิมันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สติมันทำงานสมาธิมันก็จะทำงานด้วย เมื่อสมาธิทำงานปัญญามันก็จะค่อยๆก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับที่ผมอยากจะเรียนครูบาอาจารย์ทั้งหลายว่า ในบรรดาการปฏิบัติเนี่ยไม่มีสติยังไงมันเดินไม่ได้หรอก นะในการปฏิบัติไม่มีสติมันเดินไม่ได้ มันเดินหน้าไปไม่ได้มันต่อไปไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องนี้ ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าการตัวเนี่ย อยากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณา เรื่อง ว่าในบรรดาคุณค่าของการปฏิบัติการอยู่อย่างมีสติจึงเป็น เรื่องที่มีความสำคัญแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะต้องสังวร จะต้องตระหนักรู้ ผมอยากจะย้ำกับท่านทั้งหลายว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นตัวแปลว่าอย่างนั้นที่ผมอยากจะให้ท่านได้ ผู้ปฏิบัติโยคีนักปฏิบัติทั้งหลายที่มุ่งมา่ปรารถนาจะให้สมาธิและปัญญาเขาเดินได้เนี่ย นั่นก็ต้อง ทำเรื่องนี้ให้ต่อเนื่อง ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆผมคิดถึงครูบาอาจารย์บางท่านอันนี้ผมก็ทำนะก็ทำอยู่เหมือนกันที่ท่านชอบทำคือผ่านไป5 นาทีเนี่ยเราก็กลับมาบางที พวกเรามันนักทำงานใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะสนุกกับการทำงานข้างนอก เวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะสนุกกับการทำงานข้างนอกการทำงานข้างนอกทำยังไง เราก็ไปทำโน่นทำนี่เดี๋ยวไปมจรอาจารย์มหาไพโรจน์เป็นเจ้าหน้าที่ประจำอาจารย์ปลัดวรวิทย์ท่านอาจารย์พระครู คือแต่ละท่านเนี่ยก็ทำงานข้างนอกกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมเตือนตัวเองมาตลอดคือ พยายามทำงานข้างในพวกเราก็จะสนใจแล้วก็จะใส่ใจแต่งานข้างนอกบางทีก็ลืมการทำงานข้างในไม่ได้ใส่ใจการทำงานข้างในการทำงานข้างในก็คือกรรมฐานนี่แหละกรรมฐานการทำงานข้างในเครื่องมือในการทำงานก็คือสติ สารตั้งต้นมาจากสติ เวลาที่เราทำงานข้างนอกด้วย เราก็มีสติดูแลด้วยการทำงานข้างในมีสติดูแลด้วย ผมถามว่า เส้นทางที่เราเดินอยู่เนี่ยมันจะนอกธรรมนอกวินัยไหม มันจะนอกกระแสของพระนิพพานไหม ก็คือ ที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านชอบพูดการทำงานคือการปฏิบัติธรรมอันนี้ใช่เลย การทำงานในการปฏิบัติธรรมนี่ใช่ เพราะอะไรเพราะว่า มันคือการเอา สติ ไปใช้ในวิถีชีวิต แต่ท่านก็อย่าลืมนะเวลาพูดการปฏิบัติธรรมเนี่ยมักจะเข้าใจผิดมาโดยตลอดเวลาพูดถึงการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็จะบอกว่าต้องใส่ชุดขาวต้องไปวัดต้องไปอยู่บนภูเขาเนี่ยหลายท่านที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยโยมกรุณาเนี่ยนะโยมจันทราก็ตามโยม อรนาถก็ตามเนี่ย เวลาเราพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมกมลวัน ปฏิบัติธรรมปั๊บก็ มาเลยทีเดียวแหละเอ้ามันต้องใส่ชุดขาวสิ เห็นไหมอ้าวปฏิบัติธรรมมันต้องใส่ชุดขาวสิถามมันจะปฏิบัติได้ยังไง มันกลายเป็นว่า มันถูกโปรแกรมเราก็ถูกโปรแกรมมาเลยว่า ถ้าพูดถึงการปฏิบัติธรรมเมื่อใดเนี่ยก็ต้องชุดขาวเมื่อนั้นก็ต้องคิดถึงพระใช่ไหมต้องคิดถึง พระต้องคิดถึงบนภูเขาต้อง เราถูกโปรแกรมอย่างนี้มาตลอด อันนี้เราเรียกว่าเป็น formal meditation เป็นการปฏิบัติอย่างเป็นทางการ เป็น formal meditation เป็นการปฏิบัติแบบเป็นทางการไปพบพระ สนทนาธรรมกับพระรับอารมณ์กรรมฐานจากพระปฏิบัติในวัดในวาในภูเขาบนภูเขาก็ตามอันนี้เป็นการปฏิบัติแบบเป็นทางการ แต่การปฏิบัติแบบไม่เป็นทางการเนี่ยที่เรียกว่าเป็น informal meditation ก็คือมันอยู่ในวิถีชีวิตของเรานี่แหละ มันไม่ได้หายไปไหนหรอก เพราะอะไรมันอยู่กับลมหายใจของเรา เห็นไหมพระพุทธเจ้าต้องตรัสเรื่องอานาปานสตินะ อานาปานสติก็คือหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าก็มีสติหายใจออกก็มีสติก็มีแค่นี้เท่านั้น คือมีสติทุกลมหายใจคนเราอ่ะ ผมคิดถึงคำหลวง พ่อชา นะ พ่อชาบอกว่า you have time to breathe you have time to meditate คือคุณมีเวลาในการหายใจเข้าหายใจออกคุณก็ต้องมีเวลาในการปฏิบัติหมายถึงว่า หายใจเข้าก็ปฏิบัติหายใจออกก็ปฏิบัติ การปฏิบัติมันก็จึงเจริญเพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องของการปฏิบัติแบบเป็นทางการอย่างเดียวฉะนั้นถ้าแล้ววันหนึ่งเราหายใจกี่ครั้งอ่ะ วันหนึ่งเราหายใจกี่ครั้งอุ้ยหายใจตั้งมากมายวันหนึ่งเนี่ย นะนอนก็หายใจ ตื่นก็หายใจอาบน้ำหายใจทานข้าวหายใจ เดินหายใจทุกเวลาหายใจหมดเลยคือถ้าไม่หายใจก็ตาย นี่ไงถือที่มาของพุทธพจน์ที่บอกเอาไว้ว่า คนไม่มีสติเนี่ยเหมือนคนที่ตายแล้วคนประมาทอะประมาโทมัจจุโนปทัง คนประมาทเหมือนคนที่ตายแล้วก็คือประมาทก็คืออะไรก็คือขาดสติ เรามักคิดถึงคนที่ตายแบบหมดลมหายใจ แต่ถ้าเรามีลมหายใจ มีลมหายใจแต่ไม่มีสติที่ตายไหมตายสิ เป็นการตายในพุทธศาสนานะอันนี้เป็นการตายในภาษาธรรม มีลมหายใจแต่ไม่มีสติเนี่ยก็ถือว่าหมดลมหายใจเพราะ ลมหายใจไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย หายใจทุกคนก็หายใจเข้าหายใจออกเหมือนกันใช่ไหม หายใจเข้าหายใจออกแบบนี้ทุกคนแต่มีอยู่คนหนึ่งสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลมหายใจ value added ให้กับลมหายใจใส่มูลค่าเพิ่มใส่อะไรก็ใส่ตัวสติเข้าไป มีข้อแม้ข้อเดียว ธรรมะตัวเดียวที่จะ ทำให้ธรรมะตัวอื่นมันเจริญแม่เนี่ยวันแม่เนี่ยสติเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดธรรมะทุกตัวสติเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดธรรมะทุกตัวมารดาให้กำเนิดลูกสติให้กำเนิดตัวธรรมะข้อหนึ่งไม่มีสติตัวเดียวอย่าหวังว่าธรรมะตัวอื่นมันจะเจริญเติบโตเลย เพราะสติเป็นผู้ให้กำเนิด ธรรมะข้ออื่นเอาใกล้เคียงคือสมาธิปัญญาเนี่ยมันใกล้เคียงกันในการปฏิบัติ ฉะนั้นยิ่งเราเป็นนักปฏิบัติคือเอาธรรมไปปฏิบัติ ก็ได้โปรดเข้าใจว่าการปฏิบัติมีในทุกวินาทีของลมหายใจ อย่าคิดถึงการปฏิบัติใส่ชุดขาวแล้วมาปฏิบัติอันนี้ฝากท่านเอาไว้ที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านเตือนว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าท่านจะทำงานนอกไม่ว่าท่านจะทำงานข้างใน มันก็คือการปฏิบัติธรรมด้วยกัน แต่เมื่อเราอยู่กับ สติอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มั่นใจได้เลยว่า ธรรมก็จักเจริญ ธรรมก็จักเจริญเพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับเราทุกเวลานะ โดยการล่วงไปแห่งเราธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเนี่ย เห็นไหมโดยการเราธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแล้วถ้าเรามีสติล่ะ ศาสดาจะอยู่ที่ไหน ศาสดาก็ต้องอยู่ในเราในตัวเราใช่ไหมศาสดาไม่ได้อยู่ที่ไหน เพราะว่า physical Buddha เนี่ยร่างกายของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตายไปเมื่อ 2,600 ปีที่ผ่านมาแล้ว ร่างกายของพระพุทธเจ้าเนี่ยตายไปเมื่อ 2,600 ปีที่ผ่านมาแล้ว ไอ้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราปฏิบัติทุกวันเนี่ยถามว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเราไหมยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน พระพุทธเจ้ายังอยู่ยังมีลมหายใจอยู่อยู่ที่ไหนก็อยู่ในรูปในนามของเรานี่แหละ ก็อยู่ข้างในนี่แหละเราเดินไปไหนพระพุทธเจ้าก็เดินตามเราไปด้วยเนี่ย เพียงแต่ว่าเราจะเห็นท่านไหม ถ้าเราอยากจะเห็นท่านโดยการล่วงไปแห่งเราธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย ก็ถ้าเรามีสติมีสมาธิล่ะ นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงเราจะไม่เห็นล่ะ เพราะสติสมาธิปัญญาจะน้อมนำให้เกิด ปฏิจจสมุปบาท จะเห็นความเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กัน เป็นเหตุเป็นปัจจัยไม่ใช่จู่ๆมาจะเห็นเลยนะ มีสติสมาธิปัญญานี่คืออยู่ในแทร็กของปฏิจจสมุปบาท อยู่ในเส้นทางของการปฏิบัติฉะนั้นอยากเห็นพระพุทธเจ้าก็มีอยู่เรื่องเดียวคือตั้งใจปฏิบัติ ปฏิบัติตอนไหนก็ทุกเวลาและนาทีไง หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าก็พระพุทธเจ้าหายใจออกก็พระพุทธเจ้า ที่ได้บอกหายใจเข้าก็พุทโธหายใจออกก็พุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ครูบาอาจารย์นะท่านมีกุศโลบายดีมากเลยนะ ท่านี้พุทธานุสตินะ หายใจเข้าก็พุทหายใจออกโธหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามีสติเนี่ยก็จะเห็นพุทเห็นโธ แต่ถ้าไม่มีสติต่อยหายเข้าไปเถอะ ไม่มีทางไม่มีสตินะหายเข้าไปยังไงก็ไม่เห็นพุทธไม่เห็นโธ ฉะนั้นข้อแม้ที่พระพุทธเจ้าท่านวางเอาไว้เนี่ยก็คืออยากเห็นพุทธเห็นโธต้องมีสติ สติเนี่ยเป็นแกนสำคัญมากๆซึ่งท่านจะทิ้งไม่ได้เป็นอันขาดเลย ท่านจะต้องรักษาเอาไว้ ถ้าท่านทำแบบนี้ได้นี่ไงโดยการล่วงไปแห่งเราธรรมและวินัยจะเป็นศาสนา เราก็จะได้เห็นศาสดาของเราได้กราบได้ไหว้ศาสดาของเรา ภิกษุทั้งหลายต่อให้เธอจับข้อเท้าเราจับให้เธอต่อให้เธอจับชายจีวรของเรา เธอย่อมไม่ได้ชื่อว่าจับ